มากิน ส้มตำส้มเตรียมกันส้มตำไข่ ส้มตำไข่ตำมั่วไข่ส้มตำไข่อร่อย ใครไม่เคยชิมก็จะไม่รู้ว่ามันอร่อยนะเจ๊จะบอกให้ แซ่บหลาย
อืม ใส่อะไรบ้าง
ไปเคี้ยวโดนตอร์ปิโดดิ <laughs>
เม็ดมะขาม
อือหืออ๋อ มันมะขาม กินด้วย อร่อย
ยิ่งกินกับมือนะยิ่งอร่อย
อือหือ ครับ
อืม มันพริกด้วยอ่ะ แต่กินมือมันอร่อย
อืม มา เห็นไหม อร่อยนะจ๊ะ อืม เต็มความเร็ว มันจะมีสูตรลับในการตำนะ ทุกคน อยู่ที่ว่า ใครจะใส่ เครื่องเคียงยังไงบ้าง ดูหมาไม่กินยังอร่อยเนี่ยไหม
โคตรอร่อยเลย
จะบอกให้ มันอยู่ที่ว่าเราจะสูตรแบบไหนนะ เนี่ยมีทั้งฟักแฟงแตงกวา แม้แต่วาซาบิแล้วก็ใส่ลงไปโอ้โห สุดติ่งกระดิ่งลิงจริงๆ
อย่างนี้เขาเรียกว่าส้มตำมั่วจริง
อืม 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 ตามด้วย อะไรเนี่ยอะไรนะ กระถินป่ะ
ๆอืม เม็ดกระถิน
โอเคเดี๋ยว EP 1นี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาต่อด้วย EP 2นะ ทีนี้เราจะมากินอะไรให้ดู ที่อร่อยมากกว่านี้เดี๋ยว EP นี้ส้มตำไม่มั่วแค่นี้ก่อนนะจ๊ะโอเคเดี๋ยว EP 2เจอกันนะจ๊ะจะบอกให้